สารภาพไปคุณเอ๋
อะไรอ่ะ
สารภาพไปว่าพวกเรานอนน้อยกันขนาดไหน
นอนน้อย
หล่อทำงานหรอ
นอนน้อย
เมื่อวาน
โปรเจกต์นี้หรอ
เพราะอะไรคะเพราะว่า
ไง
เพราะว่าคุณโอภัค
ธุรกิจ
คุณโอ๋ไง
จีราเนี่ยเขาทำให้พวกเราได้นอนน้อยมาก
พี่โอก่อนเอออ่ะ
คุณโอเออ
เดี๋ยวอัปเดตเรื่องสุขภาพ
เอาเรื่องเราก่อน
อ่ะโอเค
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอเอกกันนานเนาะแฟนๆก็คิดถึงวันนี้ก็กลับมาแล้ว
ไม่ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้ ทุกอย่างก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่100%อย่างที่พี่ป๋อเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็คือต้องรอระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มัน100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ทำอะไรได้ปกติทุกอย่างแล้ว
ยังต้องไปพบคุณหมออยู่ไหมคะหรือว่าต้องเช็คยังไงไหม
อืม
ต้องพบค่ะก็คือตามที่คุณหมอนัดทุก6เดือนเลยตอนนี้ค่ะ
แต่ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเราก็คือสบายใจ
ตอนนี้
แบบอยู่ได้ขึ้นมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ ช่วงที่ไปหาหมอก็มีลุ้น
เออ
ก็จะมีลุ้นจะมีความแบบนอนไม่หลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พอผ่านมาได้ก็โล่ง
สิ่ง
ตอน
อืม
ที่บอกว่านอนไม่หลับนี่เพราะเรากังวลเรื่องอาการหรือว่ากังวลเรื่องอะไรอะคะ
นี้ฝุ่น
กังวลค่ะกังวลคือเราไม่รู้เนาะเราก็กลัวว่ามันจะกลับมาไหมมันจะหมดหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ช่วงนี้ฝุ่นPM กลับมาอีกแล้วเอ๋
โอ้โ
ใช่พี่เอกต้องระวัง
ระวังขนาด
ห
ยังไงอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใส่หน้ากากตลอดเลยตอนนี้ค่ะมีอะไรที่แบบเอ๋สามารถที่จะแบบว่าป้องกันได้เอ๋ป้องกันหมดเลยอะถ้าฝุ่นเยอะจริงๆก็ไม่ออกไปไหนอะค่ะ
อืม
เลี่ยงไป
แล้วตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องอะไรอะคะที่คุณหมอกำชับมาเลยอะ
อืม เรื่องฝุ่นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่เรื่องฝุ่นอันนี้คือสำคัญเลยแล้วก็เวลาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยควันกับข้าวก็ต้องใส่หน้ากาก คือคุณหมอบอกเลยว่าอันเนี้ยคืออันตรายเหมือนกัน
ทำกับข้าว
อืม ใช่ควันกับข้าวอะค่ะ อืม
แล้วข่าวดีล่ะคะที่คุณหมอบอกว่าเอออันนี้สบายใจได้แล้วนะไม่ต้องคิดมากแล้วอะไรเงี้ยคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือตัดออกไปแล้วเนี่ยคือคุณหมอเขาก็บอกว่าโอเคเขาตัดก้อนนั้นออกไปแล้วนะแล้วตอนเนี้ยปอดของเราที่โดนตัดไปอ่ะมันพองออกมา
โอ้
อืม
มันพองออกมา
เหรอ
ใช่อ่ะพี่ไม่รู้เหรอ
เอ้า ไม่เห็นบอกเลย
บอก <laughs> มันพองออกมาแล้วอะค่ะคือข้อดีของปอดคือพอตัดออกไปแล้วมันเหมือนฟองน้ำมันพองมันฟื้นฟูได้
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ข่าวดีมากเลยแต่ว่ามันก็ฟื้นตัวฟื้นฟู
อืม
ใช่ อืม
จากการดูแลตัวเอง
ใช่ ก็คือออกกำลังกายคุณหมอก็ให้ออกกำลังกายเยอะๆอะค่ะปอดจะได้แบบว่ามีการแบบว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วคุณสามีดูแลเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เออเขาก็เป็นห่วงเอ๋มาก
คือถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะคือจะบอกว่า ไม่เอ๋ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะเพราะว่า เขาทำให้เอ๋ทุกอย่างจริงๆคือพาไปหาหมอ <laughs> จะเล่า คือแบบ เขาไม่ทำงานเลย เขาแคนเซิลงานหมดอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มาดูแลเราอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กับเอ๋ตลอดเวลา ทั้งหาคุณหมอคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคือพี่ป๋อเป็นคนแบบ ตัดสินใจให้เอ๋ทุกอย่าง แล้วถึงตอนผ่าตัดพี่ป๋อก็นั่งรอเอ๋อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัด3 ชั่วโมงกว่าก็นั่งรอเอ๋อยู่ตรงนั้นเลยอะ คือถ้าเอ๋ไม่ได้พี่ป๋อนี่คือ เอ๋ว่าเอ๋แย่
เหมือนเราได้ เหมือนรักมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าแบบจากที่รักอยู่แล้วเหมือนได้ผ่านเจอเรื่องยากด้วยกันมายิ่งแบบรักเลยคนนี้
คือรักอะรักอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าโหเราเลือกคู่ชีวิตที่ถูกต้องมากๆอะไรเงี้ยคนเนี้ยคือคู่ชีวิตเราอะไรเงี้ยแล้วก็คือถ้าไม่ได้พี่ป๋ออะ เอ๋คงไม่ยืนตรงนี้มั้ง
วินาทีที่พูดถึงร้องไห้เลยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่หรือว่าเคยบอกความในใจกันแล้วไหมหรือว่านี่เป็นครั้ง
ได้บอกพี่
ก็
แรก
เคยบอกเขาตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เอ๋ไม่คิดว่าแบบ พี่ป๋อจะรักเอ๋มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ
พี่ป๋อจริงไหมอะพี่ป๋อทำด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักด้วยความ
เราเป็นคู่อ่ะเราเป็นคู่ชีวิตเนาะ ตกระกำลำบากก็ต้องตกด้วยกันเนาะ คือไม่เป็นไรหรอกอะไรที่ยากที่สุดเราก็ต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันจะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด อยู่หน้าห้องผ่าตัดก็ต้องอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็แค่คิดแค่ว่า ไม่เป็นไรหรอก มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ ต้องอยู่กับมันให้ได้ พี่จะอยู่ข้างๆ
เหมือนคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขจริงๆเลยไหมคะสำหรับพี่ป๋อ
ถูกครับมัน พี่ว่ามันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับมันเพียงแค่ว่าในเมื่อคนที่เรารักที่สุดเขากำลังเจ็บป่วยอยู่อะ เราแข็งแรงกว่าเขาเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าจะ จากกันไป เราก็ไม่รู้ว่ามัน จะไปที่น้ำเหลืองหรือเปล่าเพราะหน้าห้องผ่าตัด3 ชั่วโมงกว่าเนี่ยเต็มไปด้วยความคำถามว่า แล้วถ้าเกิดมันไปน้ำเหลืองล่ะแล้วถ้าว่ามันไปไกลกว่านี้ล่ะแล้วถ้าเกิด เขาไม่อยู่ล่ะเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยลูกเราก็ยังเล็กๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าเขาเลี้ยงลูกได้ดีกว่าเรามากเราก็เลยยังบอกเลยว่า ไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกๆความยากลำบากพี่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ
แสดงว่าณวันนั้นเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิตแล้วหรือเปล่า กังวลไปหมดเลยกังวลทุกอย่าง
ปีที่แล้วคือปีที่แล้วคือที่สุด ที่สุดจริงๆที่สุดเนาะ
ที่สุด
คือเอ๋เนี่ยแทบจะแบบ เอ๋กลายเป็นคนพูดน้อยลง
อ่า
เอ๋กลายเป็นคนพูดน้อยลงเป็นคน หลับยากขึ้น เพราะว่าเขาคิดมากอ่ะเอ๋เนี่ยปกติเป็นคนนอนง่ายมากเงี้ยก็จะกลายเป็นคนนอนหลับ ยาก พูดน้อยลงตลกน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามแบบ
แสดงว่าตอนนั้นพี่ป๋อก็มีพลังบวกกับตัวเองมากๆเลยใช่ไหมพี่เพราะทั้งบวกให้ตัวเองและบวกให้พี่เอด้วยอย่างเงี้ย
พี่ก็เหนื่อยนะแต่ว่าพี่เป็นผู้ชายไงพี่อาจจะรู้สึกว่าพี่เป็นนักแสดงเนี่ยพี่ก็แกล้งเข้มแข็งไปงั้นแหละ พี่ก็แกล้งแบบเอ้ยฉันแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆข้างในเราถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็มีมุมลำบากของเราเหมือนกันแต่เราเห็นเขาลำบากกว่า มันเหมือนเราลำบากแต่เขาลำบากกว่าเรา เราก็ต้องพยายามดึงให้เขาให้ดีขึ้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเอกเคยเห็นมุมที่พี่ป๋อแบบร้องไห้ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาก็ต้องเป็นเสาหลักเป็นเข้มแข็งแล้วเราเคยแบบเห็นว่าเขา
อ่อนแอไหมร้องไห้อะไรเงี้ย
ร้องไห้
วันที่เขาไม่ไหวอะไรเงี้ยเคยเห็นไหมคะ
เขาไม่เคยร้องไห้กับ
ให้เห็น
อืม
เขาไม่เคยร้องไห้เขาจะพยายามแบบทำตัวเองให้เข้มแข็งอะเพราะว่าเขารู้ว่าเอ๋อะเอ๋อ่อนแอมาก คือเอ๋ยิ่งเป็นโดยปกติเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาอ่อนแออะ เราไม่ไหวแน่
อืม
ลูกๆด้วยเนาะลูกๆกำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคน
เยอะไหมคะลูกลูกลูกชายให้กำลังใจแม่เยอะ
เขาก็ถามว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ็บไหมเขาก็ไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยคือเขารู้หมดว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเอกกับพี่ป๋ออธิบายให้เขาฟัง แล้วเขาก็จะถามตลอดว่าแบบแม่จะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าเอกก็สดใสแล้วนะตอนนี้
อืม
อืม
I'm back สิลองพูด I'm back
มันแบ็คนะ
I'm back
คือแบบว่าที่ออกมางานที่มันเป็นกี่วัน เหรอคะที่ออกมาใช้แบบอย่างเงี้ยค่ะพี่ป๋อ
ที่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะสดใสกับเพื่อน
เออที่ออกมาเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็ ใช้เวลาสัก3 เดือนเนาะ2-3 เดือนเนาะกว่าจะแบบคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ พยายามไม่ให้อยู่บ้าน
ๆอ่า
พยายามจะลากออกไป มีใครวันเกิดอะไรก็จะต้องไปทุกงานเลยเพราะว่าอยากให้เจอเพื่อน
อืม
แล้วพอเจอเพื่อนเนี่ยเขาก็จะให้กำลังใจ เขาก็จะได้พลังดีๆกลับบ้านไปอ่ะเราก็บางทีพลังพี่มันแทบจะหมดแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
เราก็ต้องการพลังงานจากคนอื่นมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เพื่อนเพื่อนๆในวงการก็มีส่วนมากๆรวมถึงแบบ แฟนๆที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเวลาเราลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ลงมาให้กำลังใจเอ๋ซะส่วนใหญ่อืม
กลับมาลุยต่อ
ที่วิกฤตครั้งเนี้ยค่ะในความเป็นคู่ชีวิตเนาะเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างอะคะหรือมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับเราทั้งคู่บ้าง
อืม
ไม่อยากทะเลาะกันเลย
อืม
คือรู้สึกว่าความขัดแย้งอ่ะมันไม่โอเคสำหรับชีวิตคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราผ่านจุดที่แบบมันแย่ที่สุดในชีวิตเรามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า อยากจะรักเขาอ่ะอยากจะดีกับเขาอยากจะแบบดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโอเคชีวิตคู่มันก็ต้องมีเรื่องแบบทะเลาะกันบ้างแต่ว่าพยายามให้มันจบให้เร็วที่สุด อืม
ทำอะไรก็ทำไปเถอะฮะชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะเรามีวงจรชีวิตประมาณหนึ่งเท่านั้นเองใครจะอยู่อย่างไรเนี่ยผมว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าอยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำอะไรที่มันมีความสุขสำหรับเรา แล้วทำให้มันสุขภาพของเราดีด้วยทั้งข้างในและข้างนอกทำเลยอย่ารออย่ารอเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมนุษย์ก็จะมีวงจรชีวิตแค่นี้แหละ
อ่า
70-80 ปีเพราะฉะนั้นทำเลยครับ
เหมือน mindset พี่ป๋อเปลี่ยนไปเพราะเห็นพี่สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าก่อนหน้านี้นี่คุมชีวิตพี่เอ๋มากเลยไอ้นู่นก็ห้ามทำกางเกงนั่นก็ห้ามใส่พอหลังจากพอรู้ว่าพี่เอ๋ป่วยคือให้ทำทุกอย่าง
อาจจะมีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ย ตามใจเลย
กางเกงยีนกางเกง
มอบความ
เหมือน
ยีน
สุข
อันนี้เรื่องจริง
กางเกงยีน
มัน
ไหมคะ
ซิกซี่
เป็นคอนเทนต์เหมือนคนชั่วมากเลยนะตอนเนี้ยเหมือนแบบไปกุมชีวิตเขาอะไรเงี้ย
คุณเอ๋
เราห่วง
ยังไงอ่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยครับเดี๋ยวนี้ก็ปล่อย
นี่ก็ปล่อย
คือมันปล่อยตั้งแต่จำเวอร์ชั่นตอนที่เขา ถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วพี่ไป
ไม่น้ำ
อ๋อ
โพสต์แล้ว
เออเซนเซอร์เซนเซอร์
พี่ไปเซ็นเซอร์ป่ะ
เออ
อันนั้นก็ปล่อยแล้วในระดับหนึ่งแล้ว
เออ <laughs> ระดับหนึ่งนะ
แต่ ตอนเนี้ยปล่อยหนักกว่าเดิมอีกครับอยากน้องอยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ
เออ อืม
อยากจะกินอะไรอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอยากอะไรให้คุณแม่เต็มที่คิดว่าถ้าคุณแม่มีความสุขได้ เดี๋ยวในบ้านมันก็คงจะมีความสุขเอง
เออ
อยากจะเกาหลีคนไหนก็ได้เลยตอนนี้เอ๋ปลื้มใครอยู่
อ่า
ปลื้มใครหลายคนอ่ะ
เออ
เออเอาแล้วข้างๆล่ะ
เลือกไม่ถูก
เกาหลีคนข้างๆโดยเฉพาะ
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกด้วย
พระเอกคนข้าง
ต้องปล่อยต้องปล่อย
แต่เอ๋ก็มาใช้ชีวิต fulfill ตัวเองเนาะแบบว่า enjoy
อืม ตอนนี้ก็มีความสุขแล้วตอนนี้มีความสุขแล้วก็คือเรารู้สึกเลยว่าแบบ คนรักเราเยอะมากอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบให้กำลังใจเราทุกวันเนี้ย
อืมอืมอืม
ยังมีคนมาขอจับมือแล้วแบบให้กำลังใจอยู่เลยอ่ะทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเรามีเพื่อนที่ดีเรามีคนรอบข้างที่แบบที่น่ารัก ที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันแค่นี้มันก็มีความสุขแล้ว
ตอนช่วงนั้นนะครับเดินที่ลานจอดรถอย่างเงี้ยก็จะมีคนทั่วไปนะเขาก็ขับรถแบบโฉบๆมาแล้วก็บอกพี่เอเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ๆตะโกนเลย
ตะโกนเลยเปิดกระจกเลยแล้วก็แบบไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบเป็นกำลังใจมาจับมือมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็กลายเป็นเรื่องของคนอื่นไปแล้วอะเราก็ทุกคนก็มาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเห็นไหมเอ๋มัน
ตะโกน
สังคมก็น่ารักนะมันไม่ได้แย่หรือมันไม่ได้อะไรหรอกคือเขายังมีคนที่รักเราอีกเยอะมาก
มีคนเป็นห่วงทั้งที่ไม่รู้จักกัน
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เราจะได้เห็นชุดเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อ
เออ
มีคนมีคน
เอาคุณเอ๋นะ
อนุญาตแล้วไง
มีคนอนุญาต
หุ่นดี
ไม่
แล้ว
มากผอม
เซ็นเซอร์ไม่
ไม่
ลงเยอะ
เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์แล้วไง
ไม่เซ็นเซอร์แล้วใช้ชีวิตเขา
มีคนไม่เซ็นเซอร์แล้ว
มีไหมทริปทะเลครั้งต่อไป
กำลังจะ summer พอดีเลยครับ
ใช่รอดู
เมษานี้รอดูนะคะ
จริงปะเนี่ย
อ่ะทำไมหน้าตึง
แล้วคุณพ่อล่ะ
พี่ป๋อหน้าตึงพี่ป๋อหน้าตึงแล้วอ่ะ
ไม่แต่ได้พิสูจน์ไงว่าเอ๋ว่าเนี่ยเขาดีไง
อ่า
ซึ่งพี่ป๋อ
เอาเลยเอาเลย
ก็จะแต่งด้วยหนึ่งชุด
ถูกต้อง
เพราะพี่ป๋อบอกพี่ป๋อจะร่างทองเมษานี้แล้ว
พี่จะร่างทองครับผม จะร่างทองสักเมษาเดี๋ยวคอยติดตามด้วย
แฟชั่นโต๊ะกัน
โอ้กูไม่น่าพูดเลย พูดเหมือนเข้าตัวเดี๋ยวพลาดพลั้งขึ้นมา
นี่ไงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เลย จัดเลยจัดเลย
เดี๋ยว
ไม่ทันดิ
ทำไมอ่ะ
หุ่นฟิตไม่ทัน
อ๋อหุ่นพี่เหรอ
เออโอ้แต่เอทันแล้ว
เอทานเอทานเดี๋ยวใส่ให้ดู
เอ๋ได้ตลอดอยู่แล้ว
มันเลิศเอออันนั้น
เลิศเลิศ
เลิกลักนิดนึงเลิกลักนิดนึง
แอมแบ็คแอมแบ็คของแท้แล้วเนี่ย
เลิกลักนิดนึง
เออ
งั้นดูรอดูช่อกุหลาบก็ได้ค่ะ
รอดู อ่
เออ
วาเลนไทน์
า
เออ
ชุดนอน
สวีทหน่อยเนาะ
วาเลนไทน์
ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนเออ
ชุดนอนไม่ได้นอน
เออได้ชุดนอนไม่
พูดไม่ถูกแล้วลิ้นรัวแล้ว
เงอะงะไปหมดแล้วเงอะงะเขินดิวะ เออแต่ก็ดีใจครับดีใจที่เขากลับมาตลกอีกครั้งอ่ะเขามาสนุกอีกครั้งอ่ะดีใจมากเพราะว่า
อ่า
มันจะมีช่วงหนึ่งอันนี้ไม่คือเขาเงียบไปเลยอ่ะ
ค่ะ
เขาเงียบไปเลยทั้งที่มันไม่มีอะไรแล้วมันสมมติว่าอาจผ่านไปสัก 2-3 เดือนอ่ะเขาเงียบไปเลยแล้วเขาก็ไม่สนุกแล้วเราเล่นมุกอะไรก็ไม่ฮา คือเหมือนเขาเหมือนแต่ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาสนุกมายิ้มมาหัวเราะอะไรได้ เนาะ
แสดงว่าเวอร์ชันเดิมเริ่มกลับมาแล้ว
ดีใจดีใจ ใช
ค่อย่ๆค่อยๆกลับมา
ค่อยๆกลับมา
ค่อยๆกลับมา
อ่ะ ถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะแสดงความยินดีกับเพื่อนพี่โอ
ใช่ ที่ไม่ได้นอนพี่โอ
โอ้โห
โอ้
เซอร์ไพรส์มาก
คุณรู้เรื่องหน้ามาก่อนยัง
ไม่
จากวันเกิดเป็นงานแต่งไปเลยขอแต่ง
ไงคะหรือยังไง
คือจริงๆแล้วว่าคือมันเราจะมีกลุ่มไลน์แยกอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มีพี่โออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆพี่โอเขาก็จะมีความระแคะระคายแล้วเพราะว่า
ไปเลย
เบียร์นั่นแหละคือเบียร์เป็นคนที่แบบเก็บความลับอะไรไม่อยู่ไงเออก็ไปโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพี่โอเขาก็จะมีความเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเพื่อนจะจัดให้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบคนจะมาเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยมันเป็น moment ที่แบบ ที่สุดเลยเนาะเมื่อวานเนาะ
ดีมากครับดีมาก
ร้องไห้กันทั้งงาน
บรรยากาศแบบร้องไห้ร้องห่มกันทั้งงาน
เออ
เขาโป๊ะตลอดเวลาเบียร์
เขาก็เขาโป๊ะตลอดเขาเอาแหวนไปให้พี่โอดูอย่างเงี้ยว่าสวยไหม
คือแล้ว เออ
จริงเหรอ
เนี่ย
หรือเขาตื่นเต้นของเขาเลย
เอ้า
เขาก็คงจะเก็บความลับไม่อยู่ไง
อยากจะเฉลยแล้ว
มันคงแน่นมากแน่นอกมากอะไรอย่างเงี้ย
เอาแหวนไปให้ดู
เอาแบบไม่ดู
แหวนไม่ให้ดู
เออเอาแหวนมาให้ดูทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วพี่โอว่าไงอ่ะ
เพื่ออะไรก่อน
เออ
พี่โอ
พี่โอเขาก็แบบเอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่คิดไงว่าแบบจะขนาดนี้
เออ
หมายว่าก็เป็นแหวนวงที่จะขอพี่โอว่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ใช่
วงนั้นเลยด้วย
ใช
ไม่ได้แบบให้เลือกไซส์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไม่ได้ให้เลือกไซส์
่ คือทุกคนก็แบบอ้าวอย่างนี้เลยอ้าวอะไรอ่ะ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้เขามีคุยกันมาก่อนไหมคะว่าเขาอยากจะแต่งงานนะจะ
อ๋อเขา
plan
ก็
อ๋อเขามีคุยเขามี
กันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
plan ไว้อยู่แล้วค่ะ
แต่เราก็ลุ้นเนาะคนนี้เขาเหมาะสมน่ารัก
น่ารักหน้าเหมือนกันเดะ
เออ
เนาะ
เรามองเห็นความน่ารักในตัวผู้ชายคนนี้ไงที่จะมาดูแลเพื่อนเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะ
ยังไงนะ
เฮ้ยขอโทษเบียร์ขอโทษ
ยังไงให้มันแรง
ขอโทษขอโทษเบียร์เป็นคนดีโอเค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 
เบียร์เป็นคนน่ารักอ่ะพี่บอกพูด
เออ ก็จริงๆเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก ในกลุ่มอยู่แล้วอะฮะแล้วเบียร์เนี่ยมีความเป็นผู้หญิงด้วย
เออ
มีความแบบ
เข้าอกเข้าใจเนี่ยเหรอ
เออมันแบบเขาจะเข้ากับผู้หญิงได้เก่งมากนะครับแต่เขาก็จะโดนผู้หญิงด่านะเขาก็จะโดนกลุ่มแม่ๆเนี่ยลงโทษด่า
ใช่
ถมถุยอะไรเงี้ย เหมือนนางทาสอ่ะ อย่างเมื่อวานอ่ะงานอ่ะเป็นงานเขาจะต้องเป็นฮีโร่ใช่ไหม เขาโดนถมถุยเยอะมากเขาเบียร์ยืนตรงนี้ถือดอกไม้อย่างงี้สิแล้วแหวนไว้ตรงไหนดีฝากพี่ป๋อไว้บอกฝากกูไม่ได้ฝากไว้ที่ตัวเองนี่ถูกแล้วเกิดไปฉี่ทำไงล่ะอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายกันไปหมดแล้วคือเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นในโซเชียลอ่ะคือเหตุการณ์ที่ถูกแบบกลั่นกรองมาแล้ว แต่เบื้องหลังเละเทะกว่านี้มากเลยครับวุ่นวายไปหมดดอกไม้พอนั่นใครเตะน้ำหกบนพื้น แม่บ้านมาถูพื้นอีกแก้วแตกอีกอะไรวุ่นวายไปหมดเลยฮะโอ้โหแต่ถือว่าเป็นงานที่สนุกมากสนุกมากจริงๆเพราะว่าเหมือนกับพวกเอาง่ายๆเหมือนกลุ่มดาราจัดงานกันเองอะแล้วจัดงานกันไม่เป็น
ใช่ใช่ใช่
เออ
เข้าใจปะก็เป็นแหละก็จะว่าไม่เป็นก็ไม่ได้นะก็เป็นแหละแต่แบบว่ามันก็จะมีความไอ้คนนี้ก็อาจจะเอาอย่างนั้นคนนั้นก็จะเอาอย่างนี้มันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันเลยฮะมันความประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเลยจริงๆ
เป็น
เสียงดังกันทั้งกลุ่มเลยด้วย
ครับผมครับผม
เห็นว่าเลิกเดือนตุลาเหรอคะ18 ตุลา
อันนี้ต้องถามพี่โอเองดีกว่าเดี๋ยวให้พี่โอมาออกมาบอกเอง ดีกว่า
เดี๋ยวเราโดนด่า เดี๋ยวเราโดนด่าไปพูดทำไมเนี่ย
แต่จริงๆเขาก็น่าจะภายในปีนี้ใช่ไหมคะ หรือเปล่า
คิดว่านะครับคิดว่า ไม่รู้แล้วกัน ไปถามโอเองที่อันเนี้ย
ถามพี่โอเอง
แอบถามแอบ
อ๋อ แต่ผมคิดว่านะคิดว่าเพราะว่าเขาก็ขอกันแล้วนี่ใช่ไหมเขาขอกันแล้วเราได้เห็นเร็วๆนี้แล้วครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้ากันอย่างดีนะฮะ
รีบเตรียมเลยเหรอ
เห็นพี่โอมีความสุขค่ะเราแบบในฐานะเป็นเพื่อนเนาะเราแบบรู้สึกยังไงบ้างคนมาดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็มีความสุขไปกับพี่โอด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ รู้จักกับพี่โอมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึก พี่โอเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เหงาเนาะเหงาเขาก็อยากจะมีใครสักคนที่แบบคุยเป็นเพื่อนบ้างเป็นเพื่อนใจนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือวันนี้เขาหากันเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเราดีใจกับพี่โอมากๆแล้วก็ยินดีกับพี่โอมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเบียร์เป็นคนน่ารักนะคะคือถึงจะพวกเราจะชอบแกล้งเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนน่ารักจริงๆเขาเป็นคนที่รักพี่โอแบบ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นน่ะคือเขารักพี่โอไม่ว่าพี่โอจะเป็นยังไงเขารักพี่โอจากใจเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคนะคะ